สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับพวกเรา Chill Trader เทรดเดอร์สายชิลชัดเจนแบบไม่เกรงใจใครดุดันแต่ไม่ก้าวร้าวนะครับ ห้องนี้เราก็ตั้งใจเป็นห้องแบ่งปันองค์ความรู้นะฮะการวิเคราะห์การวางแผนการเทรดนะครับให้กับเพื่อนๆลงทุนนะฮะเพื่ออยู่รอดปลอดภัยพอร์ตไม่ระเบิดและสามารถทำกำไรในตลาดได้ในระยะยาวนั่นเองนะฮะเทรดสไตล์เราฮะอาจจะไม่รวยทันใจแต่พอร์ตไม่ระเบิดแน่นอนครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ part ของทองคำนะฮะเราไปดูเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ สำหรับทองคำ ทองคำตอนนี้ อย่างที่บอกไปฮะเราต้องดูจาก time frame month week และก็ day เข้ามาหากันนะฮะเพื่อน ตอนนี้ทองคำก็ยังคงเป็น ถ้าดูในกรอบกว้างก็คือยังคงเป็น sideway ในกรอบนี้อยู่นะฮะเพื่อน มีแนว รับใหญ่ที่บริเวณ 1,690 ฮะและแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 2,050 ถึง 2,060 นะฮะเพื่อนนี่คือกรอบของเขาที่ sideway มาอย่างยาวนานใน time frame month ก็คือ time frame ใหญ่เป็น sideway นั่นเอง แต่ก็ไม่ได้เป็นขาลงอะไรนะเพื่อน เพราะว่าทองคำก็โอ้มีการขึ้นพักย่อมานะใน time frame ใหญ่นะเพื่อนก็ ตอนนี้ก็ยังคงเป็น sideway อยู่เช่นเดิมนะฮะ 1,690 นะเพื่อนนี่ตรงนี้นะกับแนวต้านที่บริเวณ 2,050 ถึง 2,060 นั้นเพื่อนก็ เทรดอยู่ในกรอบนี้นั่นเองนะสำหรับ โมเมนตัมใน time frame month นะชาร์ตใน time frame month ก็ส่วน RSI กับ MACD เป็นไงบ้างฮะ MACD ก็ time frame month ก็ยังคงตัดขึ้นและเหนือน้ำอยู่ RSI ก็คงเหนือ 50 อันนี้ก็ time frame ใหญ่ก็คงเป็น มีโมเมนตัมไปในเชิงบวกมากกว่าในทางขึ้นมากกว่านะ แต่ก็ยังคงภาพใหญ่ยังคง เป็น sideway นะ แต่ก็ไม่ได้มองลงนะสำหรับทองคำนะเพื่อนเราไปดูใน time frame weekly กันบ้างนะเพื่อน weekly chart ก็จะเห็นได้ชัดว่า เขา sideway เป็นกรอบเห็นไหมฮะเป็นกรอบเป็นกรอบ1,690 ถึง 2,050 2,060 นั่นเองนะ ก็ เป็น sideway กรอบใหญ่นะใน time frame week ก็เช่นกันนะ ตาม time frame ใหญ่นะ ก็คือ time frame month นั่นเองนะ ก็ MACD ใน Time Frame Week ก็ตัดขึ้นเหนือน้ำแล้วนั่นเพื่อน RSI ก็ยืนเหนือ50 อันนี้ก็มองไปทางบวกนะ มองบวกนะ อาจจะ break high ได้หรือเปล่านะสำหรับใครที่ ลองมาตรงนี้นะ บริเวณ 1,800 ตาม Chill Trader ของเราก็ยินดีด้วยนะ ตอนนี้ก็ปิดไปถือที่ TP ตรงนี้ได้เลย 2,050 นะ แต่ใครที่อยากจะ TP ตรงนี้เลยก็ได้ฮะ TP ออกไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูใน Time Frame Day กันนะว่าเป็นเช่นไรนะ แต่ตอนนี้ Week กับมันเป็นขึ้นนะ เป็น โมเมนตัมในเชิงบวกนะเพื่อนก็ ดีเลยนะสำหรับผมดีเลยก็ มองเทรนว่าเป็นขึ้นกับ sideway นะไม่มองยังไม่มองลงนะ ยังไม่ใช่ขาลงนะเพื่อนสำหรับทองคำนะ เราไปดูใน Time Frame Day บ้างนะตอนนี้ก็เส้น Week 50 วันก็ ยังยืนอยู่นะอันนี้บอกถึงความแข็งแกร่งนะของ แนวโน้มนั่นเองนะว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ เราไปดูใน Time Frame Day มากเราดูนี่เรารู้แล้วว่าแนวรับใหญ่คือ 1,690 แนวต้านคือ 2,050 2,060 นั้นเพื่อนเราไปดูใน Day บ้างฮะ Day ฮะอย่างที่บอกไปฮะเรา buy กันมาตั้งแต่ตรงนี้นะ ตอนนี้ก็หลายคนก็อาจจะ TP ตรงนี้ไปแล้ว หลายๆคนก็รอ TP ที่ตรงนี้ ส่วนใครที่ยังไม่มีของเลย ผมว่ายังทำอะไรไม่ได้นะ ต้องรอเบรกบริเวณ 2,050 ไปก่อนละ ถึงจะพิจารณา buy นั้นเพื่อน อันนี้เราจะมาดู เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะ ส่วนใครที่มีสถานะมาหรือ position มาก็ตอนนี้ก็ถือ มี3 2 3ตัวเลือกนะเพื่อนเพื่อนๆขายตรงนี้ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ไปขายตรงนี้อีกครึ่งหนึ่ง แล้วแต่ หรือ จะ ขายตรงนี้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็รอลุ้นเบรก แล้วก็ถือยาวไปเลย หรือจะซื้อเพิ่มตรงนี้ก็ได้ บริเวณ 2,060 นะ ที่ตอนที่เขา break all time high ไปแล้วถึงจะ buy นั่นเองนะ ใครที่ยังไม่มีสถานะ ใครที่มีสถานะก็ถือต่อไปอย่างยาวๆได้เลยนะเพื่อนก็โอ้โหได้กำไรกันมาเยอะเลยนะผมว่า สำหรับ Time Frame Day ตอนนี้ใครยังไม่มีสถานะก็ยังไม่ต้องทำอะไร ใครที่มีสถานะถือมา 1,800 ก็ถือต่อไปหรือจะ TP ตรงนี้ไปเลยก็ได้ เพื่อ save ความเสี่ยงครึ่งหนึ่งนะเพื่อนๆก็แต่ก็ยังไม่ S นะ เราจะยังไม่ S แล้วเราก็จะยังไม่ buy เราจะโฮสถานะไว้นั่นเองนะเพื่อน ส่วน MACD ใน Time Frame Day ก็ยังคงเป็น ขึ้น นี่เป็นขึ้นเหนือน้ำแต่เดี๋ยวก็มีการอาจจะมีย่อพักตัวลงมาบ้างนิดนึงไม่ได้เยอะอะไร ส่วน RSI ก็ยังคงเหนือ 50 อยู่นั่นเองนะสำหรับ ทองคำนั้นเพื่อนผมว่าก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นหน้า buy นั่นเองนะสำหรับทองคำในสัปดาห์นี้ก็ น่าจะมีเพียง เท่านี้นะ น่าจะมีเพียงเท่านี้ฮะยังไงก็ ฝากเพื่อนๆฮะกดติดตามช่องเราด้วยนะฮะ Chill Trader Room นะฮะ CHILL นะฮะเว้นวรรค TRADER เว้นวรรค ROOM Chill Trader Room ของพวกเราโดยกดกระดิ่งกด Subscribe นะฮะเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆจากพวกเรานะแล้วก็กดติดตามเราได้ทางช่องทางพูดผิดเลยฮะช่องทาง YouTube และ TikTok นั่นเองนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนี้ฮะอยากให้เพื่อนนะฮะช่วยกดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปในทุกๆวีคฮะสำหรับทองคำในสัปดาห์นี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับผมสวัสดีครับ